สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทดลองนะคะ หม้อแปลงตัวใหม่จาก LEDVANCE นะคะ หรือชื่อเดิมคือ Osram นะคะ ตัวนี้จะเป็นหม้อแปลงสำหรับหลอด แอล อี ดี เลยนะคะ สิบสอง โวลต์ สิบสอง วัตต์นะคะ อันนี้เราใช้ dim ของพานาตัวนี้นะคะ สามร้อย วัตต์ แล้วก็ใช้หลอดของตัวนี้นะคะ เราจะมา test dim ดูนะคะว่ามัน smooth ไหม นี่นะคะ มันจะได้ถึงประมาณนี้นะคะ แล้วก็ระยะอื่นก็มันจะสว่างแบบนี้นะคะ นี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคทีเดียว ไม่กระพริบนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเป็นหลอดของ Philips ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นหลอด Philips Dim นะคะ เปลี่ยนเลยค่ะหลอด Philips ก็ถือว่า smooth อยู่นะคะ ไม่กระพริบนะคะ dim ได้จนถึงระดับนี้นะคะ ใช้ในสปาได้เลย หม้อแปลงราคาไม่แรงด้วยนะคะ หมุนให้ทุกระยะนะคะ ว่ามีกระพริบไหมก็ไม่มีนะคะ สนใจติดต่อได้ที่ JEelectrical นะคะ ขอบคุณค่ะ